ผมจะเล่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจากหลักการหลักการหนึ่งทางวิทยาศาสตร์หลักการเดียวเท่านั้นน่ะ เสร็จแล้วมนุษย์เราเนี่ยเอาไปคิดเป็นเทคโนโลยีต่อยอดได้หลายอย่าง มันทำให้เห็นความสวยงามของของวิทยาศาสตร์ แล้วก็อินโนเวชันมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังกัน สปอนเซอร์ครับ GrabFood Mega Sale Mega Wish ลดใหญ่สมใจอยาก ดีลเด็ด ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมนูฮิตเริ่มต้น สิบเก้า บาท ผู้ใช้ GrabUnlimited ยิ่งสั่งเยอะยิ่งลดเยอะ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ใส่โค้ด GUMEGA และส่งฟรี เข้า Grab แล้วสั่งเลย เข้า Grab แล้วสั่งเลย สมมุติว่าผมอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง แล้วผมเห็นเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ผมสามารถที่จะวัดระยะจากตัวผมเนี่ยวิ่งไปถึงเสาไฟฟ้าได้ สมมุติระยะทาง ห้า เมตร คุณวัดระยะทางด้วยอะไร ก็อาจจะวัดด้วยตลับเมตร หรือว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะยิงเลเซอร์ใช่ไหมแล้วก็วัดเป็นระยะทางที่แสงสะท้อนกลับมาได้ใช่ไหมมันมีเครื่องวัดตั้งหลายแบบนั้นคุณจะวัดแบบไหนก็ได้ เอาใหม่ อันนี้มันหนึ่งมิติไง มันแนวระนาบเดียว ทีนี้ต่อมาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นสองมิติล่ะ สมมุติว่าคุณอยู่ตรงนี้ object ที่คุณอยากจะวัดอยู่ตรงนี้ คุณก็วัดระยะทางแบบเดิมถูกไหม ก็ไม่รู้อะใช้ตลับเมตรวัดหรือว่าใช้เลเซอร์ยิงใช้อะไรก็ได้ แล้วแต่ไม่มีปัญหา นี่คือโจทย์ที่เราแก้ได้มาตั้งนานแล้ว ทีนี้เราถ้าเกิดเรากลับด้าน เราบอกว่าผมมี object object หนึ่งอยู่ห่างจากคุณเป็นระยะทาง ห้า เมตร ในพื้นที่ สอง มิติคำถามก็คือ คุณรู้ไหมว่า object นี้อยู่ตรงไหน ผมบอกแค่ระยะทาง คุณอยู่ห่างจากมันนะห้าเมตร คุณรู้ไหมว่า object นี้อยู่ตรงไหน คุณก็บอกว่า อ๋อ ก็ไม่ยากหรือเปล่า ผมก็ลากเส้นไป ห้า เมตร เสร็จแล้วผมก็วาดวงกลมปะ แล้วก็ผมก็บอกว่าเออเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ แต่ว่าผมรู้แน่ๆว่าคุณอาจจะอยู่ที่เส้นรอบวงตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าโอกาสที่คุณจะอยู่ที่เส้นรอบวงที่ไหนสักแห่งหนึ่งในวงกลมวงนี้ แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ตำแหน่งที่แน่ชัด มันสองมิติอ่ะ มันคือสองตัวแปร x กับ y เออ แล้วเรามีแค่เรามีแค่ตัวแปรเดียว เรามีแค่สมการเดียวเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอก มันก็ต้องเพิ่มอีกจุดหนึ่งอ่ะ งั้นผมบอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอไปเริ่มวัดที่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วผมถามว่าผมห่างจากไอไอ object นี้เท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเกิดอันนี้ผมบอกว่าเอ่อตอนนี้ห่าง เจ็ด เมตร คุณอยู่ห่างจาก object ที่สองเนี่ยเจ็ดเมตร ทีนี้คุณมีข้อมูลเพิ่มละ อะไรเอ่ยอยู่ห่างจากจุดแรก ห้า เมตร แล้วอยู่ห่างจากจุดที่สอง เจ็ด เมตร เอาล่ะทำเหมือนเดิมเลยดิ ผมก็ลากเส้น เจ็ด เมตรของผม เสร็จแล้วผมก็วาดวงกลม ทีนี้เขียนเขียนนี้นี่เจ็ดเมตร ทีนี้จุดที่เป็นไปได้ มันก็จะอยู่ที่ วงกลมวงนี้ถูกไหมครับ เรามีข้อมูลแล้ว เราก็จะรู้ว่าโอกาสที่มันเป็นไปได้นะมันมีแค่สองจุดเท่านั้นก็คือที่มันตรงกับทั้งสองเงื่อนไขใช่ไหมก็คืออยู่ห่างจากจุดแรกห้าเมตร แล้วอยู่ห่างจากจุดที่สอง เจ็ดเมตร วงกลมสองอันนี้มันตัดกันที่สองจุด มันก็มีเป็นไปได้แค่สองจุดเนี่ย ตอนนี้จากความเป็นไปได้ไม่รู้กี่จุดในในในรัศมีวงกลม ตอนนี้เหลือจุดเป็นไปได้แค่สองจุดแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้แน่นอนเราทำยังไง รู้แน่นอนทำยังไง คนดูคลิป จี พี เอส มาแล้ว เราก็บอกว่างั้นเราก็เพิ่มอีกจุดหนึ่ง แล้วเราก็เราก็วัดระยะทาง สมมุติว่ามันห่างจากตรงนี้เอ่อสองเมตร เราก็ลากเส้นวงกลมสองเมตรของเรา ทีนี้มันจะมีจุดเดียวเท่านั้นแหละที่มันตัดกันทั้งสามวง ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราจะหา ตำแหน่งของวัตถุในสองมิติเนี่ยเราต้องใช้วงกลมสามวง หรือว่าต้องวัดจากสามจุด ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ในสามมิติแบบโลกของเราเนี่ยก็เหมือนกันก็จินตนาการเหมือนกัน แต่ว่ามันจะกลายเป็นเราต้องใช้ทรงกลมเท่าไหร่สี่วงในการหาจุดตัดร่วมกัน สรุปก็คือไอ้วิธีการหาจุดของตัวเองเนี่ยโดยใช้การวัดระยะเนี่ยนะครับนี่คือหลักการพื้นฐานของเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่เราจะพูดกันในวันนี้ เทคโนโลยีแรกที่ใช้หลักการนี้ ก็คือเรดาร์ไว้ทุกคน ถ้าเราสามารถที่จะวัดระยะอะไรบางอย่างได้โดยใช้โดยวัดวัดระยะทางจากหลายๆจุดเพื่อหาตำแหน่งของอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเราใช้เรดาร์ก็ได้ใช่ไหมเรดาร์เนี่ยสมมติว่ามีเครื่องบินบินมาอย่างนี้ เครื่องบิน บินมา แล้วเรามีเรดาร์มีจานหนึ่ง มีจานสองแล้วก็มีจานสามแล้วเราวัดหนึ่งวัดสองวัดสามเรายิงคลื่นอะไรไปบางอย่างแล้วมันแล้วมันวิ่งกลับมา อันนี้ได้ระยะทางหนึ่งอันนี้อ๋อสองกิโลเมตร อันนี้บอกว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร อันนี้ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร มันสามารถที่จะใช้ข้อมูลจากเรดาร์สามตัวเนี่ย มาวัดเป็นตำแหน่งของตัวเครื่องบินได้เลย เพราะว่าเรามีข้อมูลจากสามจุด เราสามารถที่จะเดาตำแหน่งของของเครื่องบินได้อย่างแม่นยำ ยิ่งเราเพิ่มจำนวนจุดเข้าไปเท่าไหร่ ตำแหน่งยิ่งจะแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น โอเคไหม เราจะยิ่งรู้ตำแหน่งแบบละเอียดมากขึ้นเท่านั้น ด้วยความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น ทีนี้ทุกคนก็บอกว่าอ้าว แล้วเรดาร์มันมีหลายๆอันอย่างนี้เหรอครับ มันมันมันตั้งห่างกันอย่างนี้เหรอครับ ผมเคยเห็นแต่เรดาร์ที่มันเป็นจานจานเดียว คำตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไอระยะห่างระหว่างระหว่างจุดที่วัดเนี่ยนะครับไม่ต้องเยอะเลยนะขอแค่ต่างกันนิดหน่อยก็พอระดับทศนิยมก็ได้ระดับแบบพอมีนัยสำคัญนิดหน่อย มันก็สามารถที่จะเดาได้แล้ว ดังนั้นจานเรดาร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวรับหลายๆตัวนะ สมมุติว่ามันมีจานจานหนึ่งใช่ปะมันก็จะมีตัวรับอยู่ข้างใน อย่างนี้ประมาณเนี้ยแล้วก็วัดระยะทาง อย่างนี้ แล้วเราสามารถที่จะมาหาความแตกต่างของระยะทาง แล้วก็อยู่ดีๆก็ขึ้นมาเป็นตำแหน่งของตัวเครื่องบินได้เลย เรดาร์ใช้อะไรในการวัดระยะทางก็ยิงคลื่นอะไรบางอย่างออกไป แล้วก็วัดว่าสะท้อนกลับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็จะรู้ระยะทางทันที รู้ระยะทางก็รู้ตำแหน่ง นี่คือเรดาร์ทุกคน แล้วเรดาร์เนี่ยมันก็มีความละเอียดแตกต่างกัน มีจานเรดาร์หลายแบบ ก็มีแบบที่มันหมุนๆด้วย มีแบบที่มันหมุนๆ ก็คือกวาดวืบวืบวืบนะครับทำได้ หรือว่าจะเป็นเป็น phased array อันใหญ่ๆ แบบว่าเป็นเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีจานอย่างเงี้ยครับ เออ อย่างนี้เลย เป็นเป็นตึกใหญ่ๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเรดาร์ที่แบบแรงมาก แล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมได้พื้นที่ได้เยอะกว่า ความเร็วในการส่งข้อมูลของเรดาร์ไวขนาดไหน ก็ความเร็วแสงนะครับใช่ไหมเพราะว่าคลื่นที่ยิงไปเนี่ยมันเป็นคลื่นวิทยุหรือคลื่นอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็วัดแสงสะท้อนกลับมา ดังนั้นรู้ตำแหน่งของ object ต่างๆ ที่ที่เข้ามาแล้ว ดังนั้นวิธีการป้องกันเรดาร์เนี่ยมันก็มีแค่ก็ทำยังไงก็ได้ให้การวัดระยะทางตรงนี้มันเพี้ยนไปทุกคน ให้มันเพี้ยนไป เพื่อที่จะไม่ให้รู้ระยะที่แท้จริงทำยังไงได้บ้าง อ๋อ ก็คุณยิงคลื่นสัญญาณวิทยุมา แล้วเราสะท้อนกลับ เราก็บอกว่างั้นเราหา object ไอ้วัตถุต่างๆ ที่มันซับคลื่นวิทยุ ก็จะเอามาเคลือบตัวเครื่องบินไว้ เอามาเคลือบไว้ ดังนั้นไอ้ตัวสัญญาณวิทยุที่สะท้อนกลับไป ก็จะอ่อนกว่าความเป็นจริงทำให้เรดาร์อ่านระยะผิดพลาดก็มี หรือมันไม่สะท้อนกลับเลย สมมติมันดูดซับได้หมด มันก็ไม่เห็นเลย นี่คือหลักการของเครื่องบิน stealth นั่นแหละ ก็คือดูดซับไอตัวคลื่นที่ใช้ยิงมา ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้สเปคของเรดาร์ศัตรูนะ เราก็ดูดปุ๊บหายไปเลย ก็คือไม่เห็นในเรดาร์ หรือเอาใหม่แจมก็ได้นะ แจมก็คืออะไรก็คือส่งคลื่นอะไรไม่รู้อะมั่วๆไป คืนไปนะครับ ไปเรื่อยเลยนะครับ ไอตัวอ่านก็จะอ่านผิดพลาดเหมือนกันทำยังไงก็ได้ให้ให้การวัดระยะตรงนี้นะครับ มันเสียมันไม่ถูกต้อง ก็จะสามารถที่จะหลบเรดาร์ได้ โอเคไหมดังนั้นทำได้หลายแบบ แต่ว่าหลักการเดียวกัน หลักการส่งคลื่นไปแล้วก็วัดระยะ อันนี้คือเรดาร์นะ ต่อมาเทคโนโลยีที่ใช้หลักการเดียวกันคืออะไร โซน่าไหมโซน่าเนี่ยหลักการเหมือนกันเลย แต่ว่าในน้ำอ่ะใต้น้ำเนี่ยพวกคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยมันมันไปได้ไม่ไกลนะครับ แต่คลื่นที่ไปได้ไกลใต้น้ำเนี่ยก็คือคลื่นเสียง ดังนั้นเราสามารถที่จะเป็นลำโพง เปิดลำโพงไว้ แล้วก็ยิงโซน่าลงไป โซน่าก็คือคลื่นเสียงนะครับ เราก็ใช้ไมโครโฟนในการวัด ก็ต้องมีหลายจุดถูกไหมก็เพราะว่าหลักการในการวัดมันจะต้องมีหลายจุด ก็ในเรือดำน้ำก็อาจจะมีตัวรับโซน่ามีไมโครโฟนอะประมาณ สามสี่ จุด เพื่อที่จะรับเสียงที่มันสะท้อนกลับมา แล้วก็ออกมาเป็นตำแหน่ง โอเคปะทีนี้คุณเคยได้ยินโซน่า ping ไหมคือโซน่า ping เนี่ย อันนี้ อันนี้คือคุณอยู่ใต้น้ำนี่คือโซน่า ping โอเคปะ ก็จะใช้คลื่นความถี่หลายๆความถี่แล้วเอามาผสมกันเพื่อ เพื่อวัดระยะทางคุณอยู่ใต้น้ำอ่ะคุณจะได้ยินเสียงนี้เลยคือถ้าเกิดว่าคนเรือดำน้ำเนี่ยแล้วโดนแล้วโดน active sonar เนี่ยนะครับก็คืออยู่ในเรือมึงได้ยินเลยเว้ยว่าแบบเรือข้างบนกำลังล่ามึงอยู่มัน sonar ping มันปี๊บอย่างนี้เลยเออ แล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเสียงที่มันยิงมา มันโดนวัสดุ ในเรือมันก็สะท้อนกลับไปเขาก็จะรู้ตำแหน่งคุณเว้ย นี่คือ active sonar นะ หลักการเดียวกัน เอาละ คลื่นเนี่ยมันอย่างเนาะเสียงก็เป็นคลื่นใช่ไหมไอไอเรดาร์เนี่ยก็เป็นคลื่นเหมือนกันใช่ปะเพียงแต่แค่คุณไม่ได้ยินเฉยๆแต่มันเป็นอย่างนี้เลย กลับมาที่เคสเครื่องบินใหม่ไอ้ด้วยความที่เสียงคลื่นเนี่ยมันส่งไปแล้วถ้าเกิดเป็นโซน่าเนี่ยเราได้ยินใช่ปะแต่ว่าเป็นเครื่องบินเนี่ย หูเราไม่ได้ยินแต่เครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะใส่ เซ็นเซอร์ที่มัน ได้ยินคลื่นเรดาร์ที่วัดเข้ามาได้ถูกปะหูเราไม่ได้ยินแต่เราเรามีตัวเซ็นเซอร์ดังนั้นทุกครั้งที่เรดาร์ ยิงใส่ เครื่องบินเนี่ยไอตัวไมโครโฟนหรือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะรับได้ดังนั้นเครื่องบินก็จะรู้ทันทีว่าตัวเองโดนเรดาร์อยู่มันก็คือรู้เขารู้เราอ่ะคนที่อยู่บนเครื่องบินสมมุติเป็น fighter jet ก็จะรู้ว่าตัวเองโดนเรดาร์หรือเปล่าอาจจะเป็นหนึ่งในสายเวลาเราดูหนังแล้วแบบว่าโดนล็อกตึ๊ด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 เงี้ยใช่ไหมก็คือมันมีสัญญาณเรดาร์นั้นรู้ เครื่องบินเองนะครับตัวเครื่องบินเองก็มีเรดาร์ใช่ไหมเครื่องบินเองก็ติดเรดาร์มาเหมือนกันที่หัวเครื่องบินนะครับจะมีอุปกรณ์เรดาร์อยู่ เขาก็จะยิงคลื่นอันนี้ออกมาเหมือนกัน ดังนั้นอีฝั่งที่อีฝั่งที่รออยู่เนี่ยถ้าเกิดเครื่องบินเปิดเรดาร์เมื่อไหร่ อีฝั่งที่รับเนี่ยก็ได้ยินเหมือนกัน ก็แบบเอ๊ะ มีเครื่องบินเข้ามาเหรอนั้น มันเป็นเทคโนโลยีนี้มันคือสองฝั่งหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเครื่องบินจำเป็นที่ต้องใช้เรดาร์เนี่ยมันจะต้องโดน detect ได้แน่นะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรดาร์ฝั่งต้อนรับเครื่องบินก็ detect ได้เหมือนกันดังนั้นมันก็เป็นกลยุทธ์อะไรบางอย่างที่สามารถที่จะปั่นหัวกันได้ ถ้าเกิดเครื่องบินจะบินมาปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่เปิดเรดาร์หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาจะแอบมาโจมตีเนี่ยเขาจะไม่เปิดเรดาร์เลยแล้วเขาจะใช้เรดาร์ตอนที่มันจำเป็นเท่านั้นแบบยิงหนึ่งที ยิงเปิดแค่หนึ่ง wave ปุ๊บสแกนหนึ่งทีแล้วหยุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสแกนต่อเนื่องเนี่ย ศัตรูรู้แน่ๆนี่คือ เทคโนโลยีนะเรดาร์โซน่านะครับเหมือนกัน แล้วต่อจากเนี้ย คืออะไร จี พี เอส ไงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ก็คือ จี พี เอส ด้วยคือ จี พี เอส เนี่ยมันเกิดมาจาก อะไรรู้ป่ะ มันเกิดมาจากตอนนั้นช่วงสงครามเย็นอีกแล้ว Cold War Cold War อีกแล้วที่คือ ก็มันเรื่องก็มัน Cold War นี่นี่สมมุติว่าโลกใบนี้แล้วกันนะตอนแรกตอนสงครามเย็นเนี่ยอีรัสเซียเนี่ยโซเวียตเนี่ยมันส่ง ส่งดาวเทียมขึ้นไปได้ก่อนถูกปะส่งดาวเทียมขึ้นมาได้ก่อนโคจรรอบโลกเลยมันก็โคจรรอบโลกอย่างนี้ใช่ปะ แล้วไอ้ดาวเทียมเนี่ยมันเป็นดาวเทียมแบบว่าวิทยาศาสตร์เป็นเป็นดาวเทียมวิทยาศาสตร์ที่จะมาแบบตรวจสภาพอากงตรวจสภาพอากาศอะไรอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่โลก ทุกๆกี่วินาทีก็ว่าไปมันก็จะส่งข้อมูลหนึ่งทีมันมาถึงตรงนี้มันก็จะส่งข้อมูลหนึ่งทีมันมาถึงตรงนี้ก็จะส่งข้อมูลหนึ่งทีที่แลบในอเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาก็ดักฟังได้เนาะว่าแบบดาวเทียมมันส่งอะไรกลับมาเขาก็ได้รับคลื่นจากดาวเทียมเขาก็ detect ได้ว่าโอเคดาวเทียมมันมันมันส่งกลับมาแล้วเขา ดูข้อมูลตรงเนี้ย ที่มันค่อยๆส่งมากลับมาที่โลกตลอดเวลาเนี่ยแล้วนักวิทยาศาสตร์คนนึงก็คิดว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอะ เราสามารถที่จะรู้ตำแหน่งของดาวเทียมดวงนี้ได้เลยนะ โดยการวัดจาก ความเข้มของสัญญาณที่ที่มันส่งมาเพราะเรารู้แล้วว่ามันโคจรวงไหนถูกปะ ทุกครั้งที่มันปิงกลับมาเนี่ยเราจะสามารถรู้เส้นทางได้เลยเราจะรู้เส้นทางได้เลยว่าอ๋อตอนนี้ดาวเทียมตัวนี้อยู่ที่ไหนทีนี้พอเอาไปบอกนายพล นายพลก็แบบว่าเฮ้ยยูถ้าเกิดว่าเรากลับด้านได้ไหม หมายความว่าแทนที่เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มารู้ตำแหน่งว่าดาวเทียมอยู่ตรงไหนอะ ถ้าเกิดว่าเรามีดาวเทียมแล้วเราสามารถบอกได้ไหมว่าไอ้คนวัดสัญญาณเนี่ยอยู่ตรงไหนก็เลยเกิดมาเป็น global positioning system หรือว่าถ้าเราวัดจากตรงนี้เราจะรู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนบนโลกนักวิทยาศาสตร์ก็รับรับเรื่องมาว่าแบบก็ต้องมาคิดว่าแบบโอ้ โอเคเว้ยท่านนายพลให้ให้ให้ mission มาว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนบนโลกโดยใช้ดาวเทียมเหรอ งั้นก็ไปคิดมาก็ปรากฏว่าเขาก็ไปคิดมาว่างั้นเราต้องใช้ดาวเทียม ไม่ใช่ตัวเดียวละเพราะว่าตัวเดียวไม่พอเราจะต้องใช้ข้อมูลจากหลายๆจุดมารวมกันตามตามทฤษฎีนี้ถูกไหมดังนั้นเราจะต้องใช้อย่างน้อยสี่ตัว ในการบอกว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกสามตัวคือสองมิติสี่ตัวคือสามมิติใช้สี่ตัวแต่ว่าเอาเป็นห้าตัวแล้วกันกันเหนียวเขาก็เริ่มโครงการดาวเทียมนี้เลย แล้วก็เขายิง เขายิงดาวเทียมขึ้นไปห้าตัวเขาเรียกว่า จี พี เอส Constellation ก็คือเป็นดาวเทียมเพื่อ จี พี เอส โดยเฉพาะใช่ไหมครับเขาก็จะวงโคจรเขาก็จะแบบว่าให้มันโคจรคนละวง วงนี้ แล้วก็มีวงนี้ แล้วมีวงนี้ นี่ใช่ปะ แล้วก็มีวงนี้ อาจจะมี เขาโคจรแบบนี้ แล้วก็วัดระยะสมมติว่าคุณอยู่ตรงนี้บนโลกคุณก็มาวัดระยะว่าคุณอยู่ห่างจากดาวเทียมตัวนี้กี่ดวงกี่กี่กิโลเมตรอยู่ห่างจากดวงนี้เท่าไหร่อยู่ห่างจากดวงนี้เท่าไหร่ใช่ไหม แล้วคุณก็จะรู้ตำแหน่งของตัวเองบนโลกได้เลย ในยุคแรกเนี่ยดาวเทียมมีแค่ห้าตัวในยุคแรกดาวเทียมมีแค่ห้าตัวแล้วเขาบอกว่า แล้วดาวเทียมมันต้องวงโคจรรอบโลกตลอดเวลาเนาะดังนั้นเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเขาจะสามารถวัดตำแหน่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะว่าที่เหลือคือดาวเทียมมัน มันโคจรมันมันมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ที่เรา cover นึกออกปะเพราะว่าดาวเทียมมันก็หมุนของมันไปเรื่อยนะมันหยุดไม่ได้นะใช่ไหมดังนั้นเราเราต้องรอดาวเทียมโคจรกลับมาก่อนถึงจะวัดระยะจากมันได้ใช่ปะเพราะไม่งั้นมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกปุ๊บเราวัดระยะทางไม่ได้เออ แต่ว่านี่คือยุคแรกของ จี พี เอส แล้วเขาบอกว่าโอเควัดได้ขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเราโอเคเลยไฟเขียวเรายิงเพิ่มใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็น จี พี เอส Constellation ก็คือแต่ละวงเนี่ยอาจจะมีสักสามตัวเพื่อที่จะให้มัน cover แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ หมุนกันไปหมุนกันไป มีดาวเทียมอยู่ตรงนี้อ่ะ ทีนี้ แล้วมันวัดระยะยังไงก็จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนส่งสัญญาณนะคุณเป็นคนรับสัญญาณเฉยๆนะครับดาวเทียมเนี่ยเขาจะปล่อยสัญญาณของเขาอยู่แล้วนะครับเขาเป็นคนปิงคุณเป็นคนรับเท่านั้นนะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่าพอคุณรับสัญญาณเสร็จปั๊บคุณก็มาคำนวณว่าคุณอยู่ห่างจากดาวเทียมดวงนั้นกี่กี่กิโลเมตรกี่เมตรแล้วคุณก็จะสามารถคำนวณย้อนกลับมาเป็นตำแหน่งของคุณบนโลกได้ดังนั้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ จี พี เอส เนี่ย ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าในมือถือของคุณเนี่ยนะครับมีชิปมีสัญญาณมีเสาที่คอยรับสัญญาณดาวเทียมอยู่แล้วนะครับเป็นสัญญาณ จี พี เอส มันรับได้ไม่ต้องใช้เน็ตที่ใช้เน็ตในมือถือเพราะอะไรก็คือ พวกข้อมูลแผนที่อ่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้โหลดเก็บไว้อ่ะมันจะต้องโหลดจากอินเทอร์เน็ต แต่ว่าถ้าเกิดคุณโหลดแผนที่เก็บไว้แล้วอ่ะ คุณไม่มีเน็ตไม่เป็นไรนะครับเปิด จี พี เอส ได้ เออแล้วคุณรู้เลยว่าคุณอยู่ไหนเพราะว่ามันเป็นสัญญาณวิทยุเออ คำถามคือตัวตัวรับสัญญาณเลือกยังไงว่าจะจับสัญญาณจากดาวเทียมดวงไหนอ่าถามได้ดีมากเขามี list เขามี list เลยว่าเขาจะรับจากดวงไหนได้บ้างแล้วอินเทอร์เน็ตคืออย่างนี้ด้วยความที่เรามีมือถือเนี่ยนะครับถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะเราสามารถที่จะถามเซิร์ฟเวอร์ได้เลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยผมอยู่ตรงประมาณเนี้ยแล้วดาวเทียมดวงไหนมันใกล้ผมมากที่สุดไอตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่ง list มาว่าเอ้ยตอนนี้มึงต้องฟังจากดาวเทียมตัวนี้นะแล้วมันก็เลยจะทำให้ถ้ามีเน็ตนะตัวความความแม่นยำของ จี พี เอส มันจะมาเร็วมากคุณลองสังเกตดูเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณต้องรับจากดาวเทียมดวงไหน แต่ว่าถ้าคุณไม่มีเน็ตคุณเปิดไว้คุณต้องรอหน่อยกว่ามันจะล็อกกว่ามันจะค้นหาว่าแบบเอ้ดวงนี้เอ้ดวงนั้นตาม list ที่มันมีนะครับมันจะล็อกตำแหน่งช้าหน่อยถ้าคุณไม่มีเน็ตเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะรับจากดาวเทียมดวงไหน แต่ถ้าคุณคุณมีเน็ตสบาย ถ้าเมื่อก่อนใช้ทางการทหารแล้วทำไมตอนนี้ยอมให้คนทั่วไปใช้ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีนี้ตอนแรก classify classify มากๆนะครับก็คือใช้แค่ทหารเท่านั้นว่ารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน จี พี เอส เนี่ยนอกจากที่จะใช้ในแบบว่าเรื่องของเคลื่อนทัพพลทหารอะไรอย่างนี้ใช้ในการนำทางด้วยเทคโนโลยี จี พี เอส เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยี precursor คือเทคโนโลยีที่จำเป็นที่จะต้องมีก่อนที่จะไปทำ ไอ ซี บี เอ็ม นะ <laughs> เพราะว่าการที่เราจะยิงจรวดข้ามทวีปเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้จรวดอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่าจรวดไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็นำทางตัวเองไม่ได้ถูกไหมดังนั้นทำไม จี พี เอส ถึงเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญ เพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้แหละ มันเป็น precursor มันเป็นเทคโนโลยีที่จำเป็นต้องมี จี พี เอส ตอนแรก classify classify แล้วทำไมถึงเปิดให้ให้ใช้ใช่ไหมเพราะว่าอย่างนี้ครับเออตัว จี พี เอส เนี่ยมันมีหลายขั้นในยุคของเอ่อประธานาธิบดีคนหนึ่งนะครับเขามองเห็นว่าเอ้ยไอตรงเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์กับ commercial use หรือว่าให้คนทั่วไปเข้ามาใช้ได้เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้นะดังนั้นก็เลยจะเปิดให้ใช้แค่นี้เลยประธานาธิบดีตัดสินใจว่าเป็นเรื่องดีกับมวลมนุษยชาติที่จะมีเทคโนโลยีนี้ใช้ ก็เลยเปิดให้ใช้ อาจจะเรแกนอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเรแกนเหมือนกันนะครับที่บอกว่าโอเคเปิดให้ใช้แต่ว่าผมไม่ให้คุณใช้ทั้งหมด จี พี เอส เนี่ยมีระดับความแม่นยำอยู่นะครับก็คือคุณอยากจะแม่นยำระดับหนึ่งกิโลเมตรแม่นยำระดับห้าร้อยเมตรแม่นแม่นยำระดับสามสิบเมตรนึกออกปะก็อยู่ที่ความละเอียดของของคลื่นที่คุณรับได้จากดาวเทียมทีนี้รัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเอางี้ละกันผมเปิดให้ใช้แต่ว่าเปิดให้แบบความละเอียดต่ำประมาณหนึ่งกิโลเมตรก่อนตอนแรกน่าจะเปิดต่ำกว่านั้นห้ากิโลเมตรนึกออกปะแบบระยะทางแบบคร่าวๆจริงๆเปิดให้คนใช้ก่อนส่วนไอความละเอียดสูงเนี่ยเขายัง decrypt ไว้อยู่หมายถึงว่าเขาเข้ารหัสไว้ก็คือคนทั่วไปรับไปก็อาจไม่รู้เรื่องว่าดาวเทียมอยู่ตรงไหนเขาเปิดให้ใช้แค่ความละเอียดต่ำก่อนแล้วก็ค่อยๆปล่อยเรื่อยๆนะครับในในในยุคนี้ก็ความละเอียดก็ระดับสิบเมตรแล้วมั้งใช่ไหมที่ให้ประชาชนใช้ได้นะครับทีนี้ถ้าพูดถึง จี พี เอส เนี่ยลงไปอีกหน่อยก็คือว่าเขาจะมีอยู่ระดับมีหลายเลเวล แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นะครับ แอล หนึ่ง เนี่ยก็คือเปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้เราใช้ทุกวันเนี่ย แอล หนึ่ง นะครับส่วน แอล ห้า เนี่ยเพิ่งเปิดใช้เมื่อเร็วๆนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปใช้ใช้ในการกู้ภัยกู้ภัยยังไงคุณถามก็นาฬิกาต่างๆที่มี จี พี เอส อย่างเช่น Apple Watch Ultra อะไรเนี่ยที่เขาบอกว่ามีทั้ง แอล หนึ่ง และ แอล ห้า นะครับ แอล ห้า เนี่ยก็จะเป็นคลื่นความเอ่อคลื่นความถี่พิเศษนะครับ Apple Watch Ultra ก็ใช้ได้ทั้ง แอล หนึ่ง และก็ แอล ห้า ก็กู้ภัยเวลาคุณไปติดเขาใช่ไหมมันส่งมันมีข้อมูลนอกจากตัวที่เป็นข้อมูลพื้นที่แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะส่งแบบเป็นความขอความช่วยเหลือเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นเป็นช่องสำหรับการช่วย save ชีวิตคนนะครับก็เพิ่งเปิดให้ใช้แน่นอนว่าก็มีค่าบริการ แอล สอง แอล สาม แอล สี่ ของทหารนะครับทหารจะไม่ให้คุณใช้คือสมมุติว่าดาวเทียมอ่ะมันส่งมามันส่งมามันส่งมาทั้ง ห้า แอล นั่นแหละใช่ป่ะแต่ว่าตัว decoder ของคุณอ่ะอ่านอ่าน L ไหนรู้เรื่องอ่ะผมว่า decode ผมอ่านได้รู้เรื่องแค่ แอล หนึ่ง ที่เหลือผมก็โยนทิ้งถูกป่ะผมก็ไม่รับผมก็ใช้แค่ แอล หนึ่ง ถ้า decoder คุณอ่าน แอล ห้า ด้วยได้ได้ด้วยก็ดีของทหารก็จะมี แอล สอง แอล สาม แอล สี่ โปเกมอน Go แอล หนึ่ง แน่นอน <laughs> นะ แอล หนึ่ง แน่นอน แล้วแล้วทำไมเวลาอยู่บนตึกสูงๆตำแหน่งถึงเพี้ยนล่ะ ไม่รู้เว้ย แต่ที่แน่ๆ อยู่ใต้สะพานอ่ะ เพี้ยนแน่ เพราะว่าสัญญาณมาไม่ถึงแต่ว่าอยู่ใต้สะพานไม่มี line of sight จากดาวเทียม สัญญาณ จี พี เอส อ่อน สัญญาณสะท้อนครับขอบคุณมากครับ เทคโนโลยีต่อไปที่เกิดขึ้นจากหลักการการวัดระยะคืออะไร คือ Cell Tower Triangulation Cell Tower Triangulation คือมือถือคุณอยู่ที่ไหน เขารู้ เพราะว่ามือถือของคุณอ่ะ มันจะติดต่อกับเสาสัญญาณอยู่แล้วอ่ะ แล้วคุณคุณอยู่ตรงเนี้ย แล้วเจ้าของผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็รู้ว่าโอเค คุณตอนนี้คุณ hook อยู่กับเสานี้ที่ความแรงสัญญาณเท่านี้ ระยะห่างของคุณก็น่าจะประมาณ สองร้อย เมตรอะไรอย่างเงี้ย เสานี้คุณห่างจากเสานี้ประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วคุณห่างจากเสานี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อะไรเงี้ยใช่ไหมดังนั้นผู้ให้บริการมือถืออ่ะเขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนไอ้ cell ไอ ดี เนี้ยใช้ซิมเนี้ยถ้าเกิดเขาจะเอาอ่ะเขารู้ location เขาทำได้ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเวลาที่คุณเข้าห้างแล้วคุณถึงโดนยิง เอส เอ็ม เอส คุณเดินเข้าห้างปุ๊บปี๊บปี๊บ เอส เอ็ม เอส เข้าแล้วไอ้เหี้ยโปรโมชั่นอะไรวะอ๋อใช่แล้วครับเทคโนโลยีเดียวกันครับ ซึ่งก็ไอ้เข้าห้างเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าใช้เสาเดียวก็ได้ สมมุติว่าตั้งเสาไว้ตรงห้างเลย แล้วคุณก็ลากเส้นวงกลมว่าเนี่ยใครเดินเข้ามาเสานี้นะมึงโดนแน่ได้เหมือนกัน หรือก็แล้วแต่ว่าเขาจะ implement ยังไงถูกปะเขาจะ implement สามเสาสองเสาเสาเดียวเขาทำได้หมด เทคโนโลยีเดียวกัน สมัยโทรศัพท์ สองจี ก็ขึ้นนะว่าอยู่ที่ไหนก็ใช่ดิมันมันแบบเดียวกันอ่ะดังนั้นเทคโนโลยีแบบนี้เอาไปทำอะไรได้อีกอ๋อไอขอแค่มีจุดปล่อยสัญญาณหลาย ๆ จุด แล้วผมก็จะสามารถรู้เลยว่าคุณอยู่ตรงไหน ต่อมาก็ทำเป็นอะไรอะเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังมา Wi-Fi positioning คุณรู้แล้วสมมุติคุณเข้าห้างต่อไปนี้ เขารู้แล้วว่าคุณเดินล็อกไหนใช่ไหมมีมีล็อกขายสินค้านะมีล็อกขายสินค้าใช่ไหมเขาก็ใช้แค่สัญญาณ Wi-Fi มี hotspot สัก สามสี่ ตัวนะเขาก็วัดสัญญาณนะคุณอยู่ตรงนี้ เขาก็วัดงี้งี้งี้ใช่ไหมเขารู้แล้วว่าคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็เอา map มาซ้อนอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ว่าคุณเลี้ยวขวาแล้วคุณจะไปหยิบโจ๊กยี่ห้อนี้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า indoor positioning ก็ทำได้ แต่ก่อน จี พี เอส ทำ indoor ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทำได้ แล้วก็แม่นด้วย ใช้ร่วมกับ จี พี เอส ก็ได้ อืม ก็ก็ตามนั้น มันยิ่งกว่านั้นอีกอะสิ เพราะว่าอย่างนี้ อย่างโซน่าเนี่ย มันไม่ได้วัดแค่ระยะทางอย่างเดียวนะ โซน่านะ ถ้าเกิดว่าคุณมีจำนวนไมโครโฟนที่เยอะพอ คุณสามารถที่จะมองเห็นเป็นเป็นภาพเลยนะ ใช่ปะเพราะว่าพื้นผิวที่มันสะท้อนอ่ะ มันก็สะท้อนตามพื้นผิวอะความแรงความอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะท้อนตามพื้นผิวอะดังนั้นคุณเห็นไปเลย สมมติคุณสแกนเจอเรือ คุณเห็นเป็นเรือบนจอเลยนะ เพราะว่ามันเป็นคลื่นสะท้อนตามนั้นไง ถูกไหม หลักการเดียวกันกับอัลตราซาวด์เหมือนกันใช่ไหม ก็ส่งอัลตราซาวด์ลงไปแล้วก็เห็นเป็นรูป baby ไอ้ Wi-Fi positioning เนี่ยก็ทำหลักการเดียวกันได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เขาพยายามที่จะใช้ Wi-Fi imaging ก็คือรู้ว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนของห้อง แบบสแกนหาได้เลย เห็นเป็นเงาคุณเลยอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนของแบทแมนหรือเปล่า เออเออเออใช่ เหมือนของแบทแมนเลยแชท เป็นเทคโนโลยีที่เป็นไปได้ แต่ว่าเรายังอีกห่างไกลแต่ว่า แต่ว่าเหมือนแบทแมนเลยแชท อืม แล้วเพลง Dark Knight มันขึ้นในหัวกู มันมี paper paper หนึ่ง ผมเคยเล่าให้ฟังในช่องนี้แหละ ว่า สมมติว่าคุณมีการประชุมลับนั่งอยู่ในห้อง แล้วผมอยากจะฟังคุณอะแต่ว่าคุณอยู่ในห้องกระจกที่ผมไม่ได้ยิน ห้อง safe มาก แต่ว่า spy ของผมเอาถุงถุงข้าวที่คุณสั่งมาจาก Grab สั่งสั่งถุงเอ่อแบบร้านป้าที่สั่งมาจาก Grab เนี่ยวางไว้ แล้วคุณคุยกัน แล้วผมมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งยิงยิงเลเซอร์ ไปที่ถุงนี่ ถุงพลาสติกเนี่ยนะ แล้วผมวัดคลื่นที่มันสะท้อน คือเวลาที่คุณพูดกันเนี่ยมันมีคลื่นเสียงออกมา แล้วอีถุงพลาสติกเนี่ยมันขยับตามคลื่นเสียงนะครับ แบบบางๆอ่ะแบบจืดๆแบบว่ามันขยับตามเสียงคุณอ่ะ คุณก็วัดเป็นคลื่นออกมา เสร็จแล้วคุณสามารถที่จะเอามา reconstruct ย้อนกลับมาเป็นเสียงพูดได้เลย โดยที่ผมแค่ยิงเลเซอร์ใส่ถุง Grab เท่านั้น จริง นี่ก็คือเทคโนโลยีจากการวัดระยะเหมือนกันนะ วัดแค่ความแบบกระดกของถุง snack อ่ะ อืม ผม reconstruct ออกมาเป็นเสียงได้เลย ต่อมา เทคโนโลยีต่อมา ก็คือเทคโนโลยีที่แบบเพิ่งเห็นเลยเว้ย ก็คือกล้องถ่ายเสียง ฮะ อะไรนะ กล้องถ่ายเสียง I can see your voice คุณสามารถที่จะเห็นคลื่นเสียงได้ คือโคตรโหดเลย อ่ะ ผมเห็นจากช่องนี้ อันนี้จากช่อง Steve Mu นะครับ ก็คือเขาถ่ายรูปมาแล้วก็ เนี่ยดูดิ คือถ่ายปุ๊บ รู้เลยว่าเสียงออกมาจากตรงไหน ก็คือเห็นรูปแล้วก็เห็นเสียงด้วยว่าเสียงเนี่ยมาจากตรงไหน แล้วเห็นได้ว่าความถี่เท่าไหร่ มันสามารถที่จะ reconstruct ได้เลยว่าเสียงอ่ะมาจากจุดไหนของภาพ
See my voice. But when I stop strumming the ukulele, the camera dials up the sensitivity and then you can see my voice.
เห็นปะ
What's really cool is that because my voice is in a
อ่ะ นี่คือเทคโนโลยีเดียวกันแชทเขาทำยังไง ตอนนี้เขามีกล้องหนึ่งตัวใช่ไหมเขาก็ถ่าย ถ่ายไปใช่ปะเสร็จแล้วเขามีไมโครโฟน เป็นอันยาวๆเลย ยาวเลย เป็นแผงไมโครโฟน ติดกัน อย่างนี้ เสร็จแล้วเขาก็ใช้เทคโนโลยีวัดระยะ นี่แหละบอกว่าวัดระยะไม่ได้ ก็คือพอมันมีเสียงใช่ไหมพอมันมีเสียงเข้ามา เขาก็จะรู้ว่าเสียงนี้ดังหรือเบา มันวิ่งเข้ามาที่ไมโครโฟนใช่ปะเสร็จแล้วเขาก็จะสามารถคำนวณย้อนกลับได้ว่าเสียงมาจากไหน แล้วเขาก็วาดภาพทับลงไปใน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 ภาพ ที่กล้องถ่ายมาได้ แล้วมันมีประโยชน์อะไร คุณถามว่ามองเห็นว่าเสียงเอ่อมาจากตรงไหน โอ้โห ประโยชน์เยอะแยะเออคือไอ้อย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า คุณ อย่างเงี้ย engine แบบคุณเอาไปถ่ายภาพเครื่องยนต์ใช่ปะแล้วคุณรู้ว่าเสียงมันมาจากไหน เสียงดังเนี่ยมันมาจากตรงไหนอะคุณเห็นเลยอะคือแม่ง Amazing มาก แล้วคุณรู้ด้วยว่าความถี่เสียงเท่าไหร่ แล้วพอคุณรู้ว่าความถี่เสียงเท่าไหร่อ่ะคุณสามารถเดาได้ว่า part ไหนมันพัง เพราะว่ามันสั่นด้วยความถี่เท่าไหร่ใช่ป่ะ มันสามารถคำนวณย้อนกลับได้หมดเลย หรือแบบเขาบอกว่าเขาเอาไปถ่ายล้อรถไฟ คือล้อรถไฟเวลาที่มันสึกหรออ่ะมันจะมันจะเสียงดังถูกป่ะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาที่คนเราจะต้องมานั่งดูว่า ตกลงล้อมาจากเสียงไหนกันแน่ใช่ไหมมันต้องมานั่งแกะนั่งอะไรใช้เวลาเยอะ เขาให้รถไฟรถไฟวิ่งผ่านกล้องเลย แล้วเขาเห็นเลยว่าล้อเนี่ยดังกว่าปกติใช่ป่ะ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่มันหลวมอะไรอย่างเงี้ย ก็ maintenance ได้เลย ดีมากเลย นั้นแอปพลิเคชันมันเยอะมากที่เกิดจากเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยหลักการเดียวกันทั้งหมดเลย ที่เราพูดมาในวันนี้ใช่ไหมก็คือหลักการการหาตำแหน่งจากการวัดระยะทาง เออเท่านั้นเลย ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ innovation แล้วก็เป็นเรื่องของคนฉลาดที่เข้ามาทำเข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ หลักการเนี่ยมันหลักการเดิมเลยนะ แต่ว่ามีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาจากหลักการนี้หลักการเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมที่มันดูออกจะแตกต่างกัน แต่ว่ามีหลายมีประโยชน์ได้หลายทางมาก ก็เลยอยากจะเล่าให้เรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่า มันเป็นเรื่องของแบบเหมือน inspiration อะว่าแบบโอเค แค่หลักการเดียวมันต่อยอดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมดังนั้น ก็เรียนวิทยาศาสตร์ <laughs> แล้วเผื่อคุณจะคิดอะไรแบบนี้ออกมาได้อีก โอเคปะ ก่อนที่เราจะ จากกันไปทุกคนฝาก GrabFood Mega Sale Mega Wish ด้วยนะครับ หิวนะใช่ไหมสั่งได้เลย ช่วงนี้ดีลดีนะครับดีลเด็ดลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมนูที่เริ่มต้น สิบเก้า บาทนะครับเอ่อเปิดเลยนะครับ ใช้ จี ยู Mega ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ GrabUnlimited นะครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะสั่งก็ใช้ลิงก์เราที่เราแปะไว้ให้นะ โอเค X-ray ก็เป็นคลื่นแบบเดียวกัน แล้วก็ถ้าพูดถึง X-ray ก็ต้องพูดถึงฟิล์ม ก็คือเทคโนโลยีมันมัน connect กันหมดเลยนี่หว่า นะก็ นี่แหละครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก อย่างหนึ่งนะรวมถึง Grab ด้วยเฮ้เปลี่ยนโลกเหมือนกัน เปลี่ยนโลก ขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ขอบคุณลูกค้าของเราในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ได้รับสายแลนแล้วดีใจมาก อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่อุดหนุนครับ เราทำเรื่องกล้องฟิล์มไหมอยากทำ แต่ว่าเราติดซีรีส์โควอเราดิใช่ปะ